ท่านผู้ชมครับ ควันหลงจากเกมที่ไทยสามารถเอาชนะทีมชาติตุรกีไปได้ 3-2 เซต ก็ยังมีอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยนะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบดีว่าแพลตฟอร์มต่างๆของ Volleyball World เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาใจทีมสาวไทยมากๆ ตั้งแต่ Volleyball Nations League ครั้งที่ผ่านมา หลายคนก็ยกให้ทีมสาวไทยเนี่ยเป็นลูกรักของ Volleyball World นะครับ ซึ่งแน่นอนพอไทยชนะตุรกีได้ก็จะมีคลิปและคอนเทนต์ต่างๆที่ Volleyball World นั้นทำออกมาเอาใจแฟนๆชาวไทยมากมายเลย แต่ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ท่านผู้ชม เนื่องจากว่าในเกมกับตุรกีหลายคนประทับใจกับฟอร์มการเล่นของน้องออมศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับคนที่ติดตามวอลเลย์บอลมาช่วงหลังอาจจะยังไม่รู้จักน้องมากนะครับ แต่จริงๆออมเนี่ยเป็นหนึ่งในนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีฝีมือที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นรู้จักกันมายาวนานแล้วตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับ แล้วเราก็พยายามเชียร์น้องให้เข้ามาสู่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ จนวันนี้หลังจากพี่ๆเจ็ดเซียนนั้น retire ออกไปนะครับ ก็ปรากฏว่าออมกลายเป็นหนึ่งในสายเลือดใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มให้ทีมชาติไทย และเกมกับตุรกีนะครับ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าออมสินนั้นมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมชาติไทยครับ ถ้าน้องเก็บประสบการณ์มากขึ้น ก็จะทำให้น้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน และแน่นอนครับว่าไม่พ้นสายตาของ Volleyball World ในการที่จะนำเอาช็อตสำคัญของน้องออม มาตัดคลิปลงทั้งใน Facebook ทั้งใน Twitter ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างประเทศกันนะครับ แอดมินพยายามคัดที่เป็นชาวต่างประเทศจริงๆนะครับ กดเข้าไปดูโปรไฟล์เลยว่าอ๋อคนนี้ชาวต่างชาติของแท้นะครับ แล้วก็นำมาแปลให้ฟังกันโดยเลือกเอาความคิดเห็นที่คิดว่าค่อนข้างสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นความคิดเห็นที่ ไม่เกรียนจนเกินไปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่า นอกจากคลิปน้องออมแล้วยังมีคลิปของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุออนด้วยที่ทางเพจวอลเลย์บอลใน YouTube ดังๆ ก็ไปตัดลงเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราฟังกันให้จุใจเลยครับท่านผู้ชมไปฟังกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ ปรากฏอยู่ใน Twitter นะครับ ก็เป็นการโพสต์คลิปของน้องออมนะครับ พร้อมกับแคปชั่นว่า Thailand's go to player จันทวิสูตรศศิภาพร The outside hitter provided the much needed support in their 5-set win versus Turkey yesterday at the World Champs นะครับ หรือแปลภาษาไทยง่ายๆก็คือ Thailand ผู้เล่นของทีมชาติไทยที่น่าจับตานะครับ ก็คือจันทวิสูตรสถิภาพร เป็นตัวตีหัวเสา outside hitter ที่ เข้ามา support นะครับ หรือว่าสร้างเขาเรียกว่าทีมชาติไทยนั้นจำเป็นในการที่สามารถเอามาเพื่อเก็บชัยชนะในการแข่งขัน 5 เซตกับตุรกีนะครับ ความคิดเห็นก็มีมากมายเลยสำหรับความคิดเห็นแรกเขาก็บอกว่า ทั้งศศิภาพรและชัชชุออนเนี่ยต่างก็แสดงพรสวรรค์ความสามารถของตัวเองออกมาได้อย่างเด่นชัด ช่างเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอะไรเช่นนี้ของทั้งสองสาว รวมทั้งทีมชาติไทยทั้งทีมด้วย เพราะว่าทีมไทยเนี่ยมันไม่มีคำว่าฉัน ไม่มีคำว่าฉันนะครับในทีมไทยแลนด์ที่บอกว่าไม่มีคำว่าฉันในทีมไทย คิดว่าคุณก็รู้ว่าผมหมายถึงอะไร ในที่นี้ท่านผู้ชมครับ เจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขาพยายามจะสื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยภาษาอังกฤษคือไม่มี I ในทีมชาติไทยหมายความว่ามีแต่คำว่า we ก็คือคำว่าพวกเรานะครับไม่มีใครที่โดดเด่นหรือแบกทีมอยู่คนเดียวแต่ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมกับทีมชาติหมดเลยนะครับ ความเห็นถัดไปเขาก็บอกว่าสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือการเล่นเกมรับ เมื่อคุณมีผู้เล่นที่สามารถตบบอลได้เก่งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าผู้เล่นที่ตบบอลเก่ง สามารถเล่นอย่างชาญฉลาดด้วย รู้วิธีการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมด้วย มันจะกลายเป็นความสุดยอดครับทำได้ดีมากๆทีมชาติไทย ฉันสนุกกับเกมการแข่งขันมากๆ ความเห็นถัดไปนะครับก็ยังบอกว่า ฟอร์มการเล่นของออมสินนั้นว้าวมากๆ สามารถช่วยทำให้เกมของไทยนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลย สาวหมายเลข 17 คนถัดไปก็บอกว่า น้องออมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนโมเมนตัมเกมเลยนะครับให้กลับมาอยู่ฝั่งไทยอย่างแท้จริงเลย ในการแข่งขันเมื่อคืนกับตุรกี ความเห็นถัดไปก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังพูดถึงออมสินอยู่เลยครับหลังจากจบเกม และหลังจากที่กำลังพูดอยู่เนี่ยเพจ Volleyball World ก็โพสต์คลิปเธอออกมาครับเขาบอกว่า Amazing มากๆเลย ความเห็นถัดไปครับเขาก็มาบอกว่า ฉันยังได้ยิน commentator เนี่ยพูดชื่ออัชรพรอยู่เลย จากความเข้าใจของฉันนะ ชื่อภาษาไทยที่เขียนแบบนี้มันจะไม่ออกเสียงตัว R มันจะต้องเรียกว่าอัชรพร ไม่ใช่อัชรพรนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนชาวต่างชาติที่เขาก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากในเรื่องของชื่อของนักกีฬาไทยนะครับ ในที่นี้เนี่ยอัชรพรภาษาอังกฤษคำว่าพรก็จะสะกดคำว่า PORN ซึ่ง commentator เขาก็อาจจะออกเสียงตัว R ด้วยว่าพรอัชรพรอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็บอกว่าชื่อภาษาไทยไม่ต้องออกเสียงตัว R ออกเสียงว่าพรไปเลย นี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างนึงครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่าแค่การแข่งขันกีฬาก็ทำให้คนเนี่ยพูดถึงชื่อภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ความเห็นถัดไปก็มาบอกสั้นๆครับว่าเธอเนี่ยคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลย ความเห็นถัดไปก็บอกว่าดีใจที่ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย commentator ก็อ่านนามสกุลของเธอถูกสักทีในตอนท้ายของคลิปไฮไลท์ ท่านถัดไปก็บอกว่าเธอคือหนึ่งในกุญแจสำคัญสำหรับการคว้าชัยชนะของสาวไทยเหนือตุรกีเลย และกลายเป็นผู้เล่นตัวความหวังอีกหนึ่งคนของทีมชาติไทย ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่าสาวไทยสู้ๆนะจะส่งกำลังใจให้อย่างเต็มที่เลยจากประเทศฟิลิปปินส์ ท่านถัดไปครับก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถเห็นได้จากสาวๆไทยเหล่านี้ทุกครั้งที่ลงสนาม ก็คือพวกเธอมักจะสนุกสนานกับเกมอยู่เสมอ ช่างเป็นชัยชนะที่สุดยอดของทีมชาติไทยเลย ความเห็นถัดไปก็บอกว่านอกเหนือจากผู้เล่นคนอื่นๆแล้ว ออมสินเนี่ยคือผู้เล่นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับทีมชาติไทย ที่มาพร้อมกับลูกเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยม เกมรับที่ดี และการสร้างบรรยากาศความสนุกสนานให้เกิดขึ้นในสนามแข่งขัน ท่านถัดไปครับก็บอกว่า commentator เนี่ยควรทำการบ้านเกี่ยวกับการออกเสียงชื่อนามสกุลนักกีฬาไทยหน่อยนะ ที่พวกชื่อนักกีฬายุโรปที่ออกเสียงยากๆก็มีเยอะ แต่ก็อ่านถูกอ่านเป๊ะตลอดเลย ได้โปรดแสดงความเคารพต่อนักกีฬาให้เท่าเทียมกันบ้าง นี่ครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งความเห็นที่ไม่ใช่ความเห็นคนไทยแน่นอนนะครับ ก็เห็นเลยว่าเขาค่อนข้างให้ความสำคัญแม้กระทั่งเรื่องชื่อท่านผู้ชมครับ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า พวกเธอนั้นน่ารักมากจริงๆ ฉันใจบางมากตอนพวกเธอทำท่าดีใจ เหมือนไม่อยากจะเชื่อว่าจะทำแต้มนั้นๆได้ น่ารักไม่ไหว ความเห็นถัดไปก็บอกว่าทำได้แล้วเป็นเกมการแข่งขันที่เปี่ยมด้วยสปิริตนักสู้ของสาวๆประเทศเพื่อนบ้านของฉัน เจ้าของคอมเมนต์ก็น่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ด้วยความที่พิมพิชยาออกจากสนามไปแล้วเนี่ยทำให้ตุรกีไม่ทันได้รู้มาก่อนว่าศศิภาพรกำลังจะมาโชว์ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ เสิร์ฟก็เยี่ยม รับบอลเยี่ยม แถมยังตบบอลดีอีกต่างหาก ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า ต้องยอมรับว่าศศิภาพรคือหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะของทีมชาติไทยเมื่อคืนที่ผ่านมา เคียงข้างกับ MVP ในแมตช์นี้ก็คือชาชูออนโมกศรี ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า ทีมไทยปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาดีมากๆ และดีขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดไปเลย ความเห็นถัดไปบอกว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นอย่างมีวินัย มีความนิ่ง สีหน้าสดใสเต็มไปด้วยรอยยิ้มตลอด และพวกเธอก็โจมตีเร็วกว่าพวกเราถึง2เท่า ทีมจากเอเชียเนี่ยมักจะสร้างความเจ็บช้ำให้กับเราแบบนี้อยู่เสมอเลย อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวตุรกีนะครับ ความเห็นถัดไปครับน่าจะเป็นชาวอาเซียนครับก็มาบอกว่า ฉันชอบเธอมากๆในการแข่งขันอาเซียนกรังปรีครั้งล่าสุด เธอลงเล่นในนัดสุดท้าย และแสดงให้เห็นถึงการรับบอลที่ยอดเยี่ยมเวลาอยู่ด้านหลัง รวมถึงมีทักษะอื่นๆที่เจ๋งมากๆ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังมีคลิปนะครับใน YouTube ด้วยที่เขาก็ตัดไฮไลท์ระหว่างไทยกับตุรกีนะครับในเป็นคลิปในช่องของ Titans Volleyball Fan ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน channel ที่คนเข้าไปดูคลิปวอลเลย์บอลกันเยอะมาก โดยเฉพาะแฟนๆชาวไทยนะครับ เขาก็โพสต์คลิปไฮไลท์ก็มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจครับ อย่างเช่น ก็มีชาวตุรกีมาบอกว่า ถึงแม้เขาจะเป็นชาวตุรกีเนี่ย แต่เขาก็มีทีมโปรด 2 ทีมนะครับ ก็คือทีมตุรกีกับทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่น่าทึ่งมากจริงๆ ทีมชาติไทยเนี่ยเล่นเหมือนกับเต้นรำตลอดเวลาเลย ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Thai team played like they were dancing นะครับ หรือว่าเหมือนโอ้โห การเล่นของทีมชาติไทยนี่มันแพรวๆเหมือนกับเต้นรำตลอดเลย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเต้นหลังจากทำคะแนนได้ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะครับ แล้วเขาก็มีคนบอกว่ารักทีมไทยมากๆ พวกเธอเก่งมากๆนะครับ ซึ่งเขาเป็นแฟนจาก ประเทศเซอร์เบียด้วย แล้วก็มีคนบอกว่าแมตช์การแข่งขันนี้เป็นแมตช์ที่ entertain คนดูมากๆเลย เขาบอกว่าเขานั่งดูแบบสนุกสนานและ enjoy กับการแข่งขันตลอดเกมนะครับ แล้วปิดท้ายด้วยเขาบอกว่า ทั้งไทยและตุรกีเนี่ยเป็น professional นะครับ ก็คือเป็นมืออาชีพมากๆเลย แล้วก็ยังมีคลิปที่ไททันวอลเลย์บอลเนี่ยเขาตัดช็อตทำคะแนนของคาราเคิร์ตกับชัชชุออนโมกศรีมาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าเป็น 2 คนที่ทำคะแนนสูงสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็มีคอมเมนต์ค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่า ในฐานะของประเทศเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซีย ฉันรู้สึกภาคภูมิใจไปกับตัวแทนชาติอาเซียนของพวกเรา ก็คือทีมชาติไทย นะเขาก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราแม้ว่ามาเลเซียอาจจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องวอลเลย์บอลแต่เขาก็ยังมีคนมาติดตามทีมชาติของเราด้วย ความเห็นถัดไปก็บอกว่าเรารักทีมชาติไทย พวกเธอลงเล่นด้วยความทุ่มเทกระตือรือร้น มีทั้งความเร็วและความสุขกับการลงสนาม หวังว่าจะคว้าชัยชนะให้ได้เยอะๆเลยนะ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยทีมชาติไทย ชาวบราซิลรักพวกคุณนะ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ทีมไทยในเวอร์ชันปี 2022 นี้ทำให้ฉันนึกถึงทีมชาติเปรูในโอลิมปิกที่เกาหลีใต้เลย ทั้งเรื่องของ passion เรื่องของเทคนิค และความพยายามมุ่งมั่นของทีม วงเล็บนิดนึงครับท่านผู้ชม ทีมเปรูในโอลิมปิกที่เกาหลีใต้ก็สร้างเซอร์ไพรส์ครับเข้าชิงชนะเลิศ แต่ก็คว้าเหรียญเงินด้วยก็ถือว่าเป็นการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลเปรูเลยนะครับ ซึ่งเปรูก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถจะทำทีมให้ขึ้นไปยอดเยี่ยมได้เหมือนกับยุคนั้นนะครับ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ฉันเป็นกองเชียร์ตัวจริงของทีมชาติไทย มันมีความสุขเสมอเวลาดูพวกเธอลงเล่น สำหรับเกมนี้เนี่ยทำเอาฉันกรี๊ดหนักมากเลยหลังจากที่พวกเธอชนะ เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากๆของทีมชาติไทย ขอแสดงความยินดีด้วย รักจากสหรัฐอเมริกา นี่ครับ จากอเมริกาก็มา ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ว้าว ทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างสุดยอดเช่นเคย สร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอด ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทย และความเห็นต่อมาครับมาจากอุซเบกิสถานเลยทีเดียวครับเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยกับทีมชาติไทย แล้วก็จะคอยให้กำลังใจทีมสาวไทยเสมอ รักจากอุซเบกิสถาน ความเห็นถัดไปก็บอกว่ามีความสุขกับทีมชาติไทย และผิดหวังกับทีมชาติตุรกีของฉัน นี่เป็นนัดแรกอาจจะทำผิดพลาดได้ แต่ก็หวังว่าทีมตุรกีจะไปไกลถึงอย่างน้อยก็คือรอบ quarter final ปลอไทยแลนด์เริ่มที่จะเดินไปสู่ตำแหน่งอันดับโลกที่พวกเธอคู่ควรแล้ว ท่านผู้ชมเนี่ยวงเล็บนิดนึงนะครับ ก่อนอ่านต่อเนี่ยแอดมินไปไล่อ่านคอมเมนต์ในหลายคลิปเยอะมากเลยชาวต่างประเทศเนี่ยคอมเมนต์ชาวตุรกีค่อนข้างเป็นไปในทางบวกกับทีมชาติไทยมากเลยนะฮะซึ่งแม้ว่าเขาจะแพ้เราแต่ว่าแทบไม่เห็นเลยว่าจะมีคนตุรกีคนไหนที่มาแบบทีมชาติไทยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาค่อนข้างให้เกียรติเรามากพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมครับสำหรับความเห็นถัดไปก็บอกว่า เชียร์ทีมชาติไทยอยู่ตลอดเลยแมตช์นี้พวกเธอเล่นได้อย่างดีเยี่ยมเสิร์ฟได้ยอดเยี่ยมแทบไม่ทำเสียเองเลยเกมรับก็ยังดีเกมรุกก็ปังมีความสุขกับทีมชาติไทยมากๆรักจากประเทศสเปน ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ชัชชุออนนี่ไม่มีใครจะไปหยุดเธอได้แล้วขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยเป็นแมตช์ที่สุดยอดมาก ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า ชุดแข่งขันสีดำเนี่ยมันเหมาะสมกับทีมชาติไทยมากๆเลย ฉันเป็นแฟนตัวยงของพวกเธอ พวกเธอยิ้มแย้มตลอดเวลาเหมือนมีความสุขกับเกมในทุกๆนาทีเลย ท่านถัดไปก็บอกว่าฉันรักทีมชาติไทยมากๆพวกเธอเจ๋งมากๆรอยยิ้มบนใบหน้าพวกเธอยิ่งทำให้ทีมแข็งแกร่งขอแสดงความยินดีด้วยจากฟิลิปปินส์ ความเห็นถัดไปครับบอกว่าฉันเป็นแฟนตัวยงของชัชชุออนเลยเขาใช้คำว่า I am a big fan of ชัชชุออนนะครับรักจากประเทศเยอรมนีนี่จากเยอรมันก็มานะครับ ความเห็นถัดไปก็บอกว่าเทคนิคการเล่นของสาวไทยทีมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยนับว่าเป็นสุดยอดมากๆนะครับเขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่า superb เลยทีเดียว ความเห็นถัดไปเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทยแม้ว่าจะมีความแตกต่างทางด้านสรีระร่างกายแต่ทีมชาติไทยก็ต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีรับมือกับการเล่นอันดุดันของตุรกีได้ รักและเป็นกำลังใจให้จากเพื่อนบ้านชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฟิลิปปินส์ ความเห็นถัดไปเขาบอกว่า ไทยแลนด์นี่ crazy มากๆเลยนั่งดูเกมการแข่งขันแมตช์นี้แล้วมันคุ้มค่ามากรักในสปิริตของพวกเธอชอบเวลาพวกเธอรวมตัวกันฉลองหลังจากที่ทำแต้มได้ ขอบคุณทีมชาติไทยนะขอให้ได้รับชัยชนะในนัดต่อไปรักจากเวียดนามสู้ต่อไปนะชาวอาเซียนนี่เวียดนามก็มาอวยยศให้เรานะครับ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ใช่แล้วทีมชาติไทยชัชชุออนนั้นกำลังร้อนแรงเกินต้านเลยแต่ดูเหมือนว่า commentator เนี่ยจะสับสนเล็กน้อยในการจำชื่อผู้เล่นสลับระหว่างอัชราพรกับชัชชุออนนะ เรื่องการจำชื่อสลับนี่แอดมินเห็นคนบ่นเยอะมากครับ <laughs> ความเห็นถัดไปก็บอกว่าสุดยอดไปเลยไทยแลนด์และฉันก็ไม่คิดว่าทีมตุรกีคู่ควรกับการเป็นทีม top 10 ของโลกแต่อย่างใด แต่ทีมชาติไทยนี่แหละที่ควรอยู่ใน top 10 ของโลก ท่านผู้ชมครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นชาวต่างชาติที่นำมาฝากกัน ก็นำมาฝากให้ได้ฟังกันเพลินๆมีความสุขนะครับในช่วงที่เรายังมีกลิ่นอายชัยชนะจากการเอาชนะตุรกีได้ในนัดแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับก่อนที่เราจะกลับมาเจอกับการแข่งขันของทีมสาวไทยอีกครั้งในคืนวันที่ 27 ต่อเนื่องไปเช้ามืดวันที่ 28 นะครับก็คือเวลาตีหนึ่งประมาณตี 1:20 ของวันที่ 28 ซึ่งเป็นคืนวันที่ 27 ย้ำอีกทีนะครับทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์เจ้าภาพอีกหนึ่งประเทศนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นศึกค่อนข้างหนักทีเดียวโปแลนด์แม้ว่าจะไม่ใช่ทีมเกรด A บวกของยุโรปนะครับไม่เหมือนเซอร์เบียไม่เหมือนอิตาลีแต่ก็เป็นทีมที่เอาชนะค่อนข้างยากเนื่องจากเขาตัวสูงแล้วก็เล่นบอลทรงยุโรปก็คือตีบอลสูงตีบอลหนักซึ่งเราจะต้องใช้วิธีรับมืออย่างเต็มที่ บอลแรกเราต้องดีที่สุดเกมเสิร์ฟเราต้องกดดันเขาให้ได้นะครับเพื่อให้เขาไม่สามารถตีบอลได้อย่างสะดวกสบายนะครับแต่การกลับมาของทัดดาวในทีมนะครับแอดมินเชื่อว่าจะช่วยเสริมในเรื่องของเกมบล็อกในเรื่องของการโจมตีบอลกลางนะครับรวมถึงบอลไหลหลังด้วยและจะทำให้เรามีโอกาสชนะโปแลนด์ได้ที่เราแพ้เข้ามาในวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกครั้งล่าสุดก็เล่น5เซตท่านผู้ชมและเป็น5เซตที่เราก็มีโอกาสกลับมาชนะด้วยซ้ำนะครับและในคราวนั้นเราโหทีมเราระส่ำระสายมากทั้งทัดดาวบาดเจ็บทั้งบีมตอนนั้นก็มีอาการบาดเจ็บระหว่างแข่งขันด้วยทำให้ทีมเราค่อนข้างไม่สมบูรณ์แล้วก็แพ้เข้าไป5เซต แต่ครั้งนี้นะครับแอดมินเชื่อว่าเราสู้ได้นะครับแล้วก็อยากจะให้เราทุกคนนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับและทางช่องของเรานะครับจะนำเอาควันหลงการแข่งขันหลังเกมแล้วก็ความคิดเห็นดีๆของชาวต่างชาตินะครับมาฝากท่านผู้ชมกันแน่นอนนะครับก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณอีกครั้งและ สวัสดีครับ